สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก
บรรยากาศรัก The Series ครับ
สวัสดีครับผมบอสชัยพลรับบทพายุครับ
สวัสดีครับผมโนอึลพลันรับบทเป็นวาเรนครับ
สวัสดีครับผม
ที่นั่งว่าง
รับบทเป็นสกายครับ
ท่านใดได้รับบัตรแล้วเข้ามา
รับบทเป็นพระพายครับ
ค่ะมาร่วมงาน
อีกสักครู่งานจะเริ่มแล้วนะครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยครับผมแล้วก็อยากจะขอบคุณอ่า FEEDYCAPITAL ที่เชิญชวนพวกเรามาเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ด้วยนะครับผมเรา
โอเคตอนนี้บัตร
ตื้นตันตื้นตันมาก
เป็นเรื่องกิจกรรม บัตรของผู้ผู้สนับสนุนนะครับใครที่ถือบัตรผู้สนับสนุนยังไม่เดินมาถึงที่นั่งนะครับ
เหมือนกันครับผมรู้สึกว่าขอบคุณ FeedYCAPITAL มากเลยครับผมที่ชวนพวกเราทั้งสี่คนนะครับผมในงาน
อีกไม่เกิน
มากเลยครับ
ห้านาทีเราจะเริ่มงานแล้วนะครับ
ในงานวันนี้นะครับ
ครับส่วนผมก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆที่พี่ๆฟีดชวนพวกเรามางานดีๆแบบนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบพวกเราทั้งสี่คนนะครับแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับ
เช่นเดียวกันครับขอขอบคุณมากๆเลยที่ชวนพวกเรามา แล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับวันนี้ได้เจอพี่แฟนคลับเจอพี่สื่อทุกคนขอบคุณมากเลยครับ
อ่ะพูดถึงซีรีส์หน่อย อี พี หกขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลย ด้วย
อ๋อก็จริงๆก็ อยากจะขอบคุณ เอางี้ดีกว่าเป็นพลังของแฟนๆด้วยครับผมเป็นอ่าทุกกำลังใจที่แฟนๆส่งมาให้เราด้วยนะครับเราเราถึงได้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็ติดเทรนด์อันดับห้าของโลกด้วยนะครับผมผมคงบอกได้ว่ากระแสมันเป็นยังไงก็ให้อ่าผลงานของตัวมันเองแล้วกันครับผม
ก็ ติดเทรนด์ติดเทรนด์อันดับโลกก็ มันเกินความคาดหมายของพวกเราไปมาก เพราะว่าอย่างที่บอกไปเหมือนพวกเราทั้งสี่คนเป็นเด็กใหม่ ซึ่งยิ่งผ่านไปแต่ละ อี พี ครับทุกคนเริ่มให้ความสนใจเราเยอะขึ้นมากๆแล้วก็ภูมิใจที่สุดคือเห็นพี่ๆทุกคนชื่นชมพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอมเมนต์คำชมหรือว่าคำติอะไรต่างๆ คือเราอ่านหมดทุกคอมเมนต์เลยเนอะแล้วก็ ถ้าเกิดมีอะไรที่ผิดพลาดก็ขอโทษด้วยครับแล้วก็จะพัฒนาต่อไปครับ
ก็ขอเสริมตรงพี่พีนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่รักในบรรยากาศรัก The Series ของพวกเรานะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่เห็นเสน่ห์ในตัวละครทั้งสี่ตัวและตัวละครอื่นๆในบรรยากาศรักนะครับขอบคุณที่รักแล้วก็ support พวกเรามากๆครับ
ครับ
อ่ะพรุ่งนี้จะมีเปิดจองบัตรแล้ว
อ่า
อี พี แปด
ขอขายหน่อยครับทุกคน พรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับเวลาเที่ยงตรงเปิดกดบัตรนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยครับ
ครับผมก็จะเป็นบัตรรอบพิเศษดู อี พี แปดพวกเรานะครับ ทั้ง สี่ คนในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ที่โรงหนังเมเจอร์รัชโยธินครับผมหนังมี สอง รอบนะครับ ซีรีส์มี สอง รอบ มีรอบแรกคือตอนบ่ายสองแล้วก็รอบที่ สอง คือตอนหกโมงครึ่งครับ
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะยังไม่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับผมยัง
ก่อนจะไป อี พี แปด ขอถามถึง อี พี เจ็ด ก่อน
ครับผม
spoil ได้ไหม อี พี เจ็ด จะเป็นยังไง
อ๋อ ผมบอกอย่างนี้ละกันคือตั้งแต่ อี พี หนึ่งมา สอง สาม สี่ ห้า หก เข้มขึ้นทุก อี พี อี พี ที่เจ็ดก็จะเป็นอีก อี พี หนึ่งที่เราได้เห็นมุมมองของพี่พายุน้องเรนแล้วก็ตัวละครต่างๆก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามรอดูใน อี พี ที่เจ็ดครับ
ครับ
ใช่
ว่าครบรสอย่างแน่นอนครับ
ก็ทุกคนน่าจะได้เห็นบทสรุปของสองคนนี้ แล้วก็อาจจะมีเกริ่นๆคู่ของผมขึ้นมาบ้างในตอนที่เจ็ดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
กันให้ฝากหน่อยให้น้องอื่นฝากหน่อย
เมื่อกี้ไอ้อย่า
ยังพูดไม่ครบ
ลืมอะไรนะเมื่อกี้
อย่าลืมอะไรอ่ะ
มีอะไรนะมีอะไรนะ
งานงานดูหนัง
อ่าของเรานะครับผมยังมี item limited edition อีก
limited เลยนะครับ
ใช่ครับผมหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ก็จะเป็นอ่าโปสเตอร์สองใบแล้วก็โปสการ์ดจำนวนสี่ใบนะครับ
ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ